รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมาย ที่เราจะอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ กลับมาอีกครั้งค่ะสำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 ซึ่งจัดขึ้นที่อาคาร Impact Challenger 1-3 เมืองทองธานี โดยงานนี้นะคะจัดในระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนถึงวันที่ 11 ธันวาคมนั่นเองค่ะ และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่พลาดไปไม่ได้มาในงาน Motor Expo 2023 ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานนี้เองค่ะ ตามกล้วยมาเลย สำหรับมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิด ยานยนต์ความหมายที่มากกว่า Mobility Imagination and Beyond ค่ะ ซึ่งมีค่ายรถยนต์เข้าร่วมงานนี้นะคะถึง 40 แบรนด์จากทั้งหมด 11 ประเทศค่ะ แล้วก็ค่ายรถจักรยานยนต์ 23 แบรนด์จาก 7 ประเทศ และแน่นอนว่ากระแสของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยปีนี้ค่อนข้างมาแรงเลยทีเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าค่ายแต่ละค่ายเนี่ยจะนำรถยนต์ไฟฟ้านะคะ มาอวดโฉมดีไซน์ใหม่ๆ แล้วก็สมรรถนะที่น่าสนใจ รวมไปถึงแบรนด์รถยนต์จากจีนค่ะ ที่ก็ได้เข้ามาตีตลาดในประเทศไทยอย่างคึกคักเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปชมกันนะคะ ว่าแต่ละค่ายเนี่ยมีอะไรเด็ดๆ โดนๆบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับ Great Wall Motor นะคะ ก็เป็นแบรนด์รถที่มาอันดับต้น ๆ เลยล่ะค่ะ และต้องบอกว่าวันนี้ก็ได้มีการเปิดตัวแล้วก็เปิดราคากับ Ora O7 ด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น Long Range แล้วก็รุ่น Performance ถ้าเป็น Long Range เนี่ยนะคะ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีเทา ส่วน Performance เนี่ยจะมีสีม่วงสีพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยค่ะ สวยมากๆ มาที่ค่ายเนต้านะคะ นวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้า 100%ค่ะ ซึ่งด้านหลังของกล้วยนี่ก็คือ Neta GT เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นสไตล์สปอร์ตนั่นเองนะคะ มี 2 ประตู 4 ที่นั่งค่ะ มาพร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ด้วยอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ภายใน 3.7 วินาที ให้ระยะทางการขับขี่สูงสุด 660 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม และตัวที่เป็นไฮไลท์ของบริษัทเนต้าออโต้ไทยแลนด์จำกัดก็คือ Neta GT Speedster รถต้นแบบสไตล์ roadster เปิดประทุน 4 ที่นั่ง ที่ผสานนวัตกรรมทางวิศวกรรมศาสตร์เข้ากับศิลป์แห่งการดีไซน์ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของ Neta V รุ่นยอดนิยมที่เป็นสไตล์ city car โดยปัจจุบันได้ส่งมอบให้ลูกค้าในประเทศไทยแล้วกว่า 10,000 คัน และมียอดจดทะเบียนสูงเป็นอันดับ 2 ครองส่วนแบ่งทางการตลาดประมาณ 20%ในกลุ่มรถพลังงานไฟฟ้าในประเทศอีกด้วยค่ะ และถ้าใครชอบรถแบบสไตล์ crossover SUV ต้องตัวนี้เลยค่ะสำหรับรุ่น Neta X ที่มีความทันสมัยและรูปลักษณ์ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อมพื้นที่ภายในห้องโดยสารกว้างขวาง และฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ค่ะ มาที่ค่ายฮิตค่ายดังค่ะกับค่าย BYD และด้านหลังของกล้วยก็คือ BYD Dolphin ค่ะ รูปทรงสวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่ง BYD Dolphin นี่ก็คือขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 177 แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ และสามารถวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งด้วยค่ะ สำหรับค่ายรถที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นที่น่าสนใจนะตอนนี้นะคะ นั่นก็คือค่ายที่เปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยกับฉางอันออโตโมบิลค่ะ ซึ่งเขามีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันก็คือรุ่นของ Deepal S07 รุ่นนี้เป็น SUV นะคะ สามารถวิ่งได้ถึง 485 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่นของ Deepal L07 ค่ะ เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสุดพรีเมียมนะคะ คันนี้บอกเลยว่าวิ่งได้ถึง 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ทางค่าย MG เนี่ยก็มีรถยนต์ไฟฟ้ามาให้เราได้ชมเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังของกูนี้นะคะก็คือ MG Cyberster EV Roadster ค่ะ ส่วนอีกรุ่นนึงก็คือ MG IM LS6 ค่ะ เป็น EV Coupe SUV สุดหรูบอกเลยนะว่าของจริงเนี่ยสวยมาก ๆ ค่ะ ต้องบอกว่ากระแสของรถยนต์ไฟฟ้าในเรื่องของยอดขายเนี่ยค่อนข้างดีกว่าปีที่แล้วแบบถล่มทลายเลยนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าสามารถขายได้ไม่ถึงหมื่นคันค่ะ แต่ปีนี้ค่ะทะลุไปถึง 70,000 80,000 คันกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเกิดจากหลากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีราคาค่อนข้างสูงขึ้นค่ะ หรือแบตเตอรี่ในรถยนต์ไฟฟ้ามีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จได้ไวขึ้น หรือชาร์จต่อครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และด้วยความช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะที่ช่วยในเรื่องของส่วนลดราคาต่างๆ จึงทำให้รถยนต์นั่งไฟฟ้ามียอดขายเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะกล้วยคิดว่าเป็นเรื่องของดีไซน์ที่สวยๆล้ำๆนั่นเองค่ะทำให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดกับคนใช้รถมากๆเลยกล้วยก็สนใจเหมือนกันนะคะ ก็ว่าจะไปดูเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ มาที่งาน Motor Expo นะคะ เราก็มากันที่บูธ Isuzu ค่ะ ซึ่งก็มีรถไฮไลท์รอคุณผู้ชมอยู่เพียบเลย จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับคุณพลางกูลจูทพล ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชร Isuzu เซลจำกัด หรือว่าคุณออยนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกล้วยครับสวัสดีครับ
คือวันนี้เราอยู่กันที่บูธ Isuzu นะคะ แล้วก็มีรถหลากหลายคันเลยที่น่าสนใจ แต่ก็อยากให้พี่ออยเนี่ยพูดถึงรถข้างหลังของเราหน่อย แล้วก็อีกคันหนึ่งด้วยก็เห็นแล้วเตะตามากเลย แต่ขอคันนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างคะคันนี้
อย่างคันนี้เนี่ยก็เน้นเรื่องสายแคมปิ้งนะครับตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวเนอะคนก็จะไปเที่ยวกันนะครับนี่ก็มีการตกแต่งเป็นตัวอย่างให้ดูสำเร็จรูปแล้วนะครับก็จุดเด่นๆเลยของคันนี้เนี่ยก็เริ่มจากสีก่อนอันนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับสีส้ม Navy Blue Mica นะครับก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ ด้วยดีไซน์ของตัว Isuzu V-Cross 4x4 รุ่นใหม่เนี่ยครับอันนี้เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้นะครับก็เริ่มต้นจากกระจังหน้านะครับที่มีแนวสีค่อนข้างจะเข้มนะครับให้ความรู้สึกดุดันนะครับสปอร์ตนะครับแล้วก็โคมไฟหน้านะครับอันนี้ก็เป็น Isuzu Vision นะครับ Bi LED นะครับจุดเด่นอีกตัวนึงก็คือตัว Multi Function Daylight นะครับตัว Daylight อันนี้เนี่ยก็จะรวมทั้งหมดทั้งตัว Daylight เองนะครับตัวไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับไว้ในโคมเดียวกันนะครับก็ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวนะครับทันสมัยนะครับ ตัวช่วงล่างล้อยางช่วงล่างทั้งหมดมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อให้สามารถไปลุยได้ในทุกสถานการณ์นะครับรวมถึงด้านท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ก็จะมีตัว e-roller lid นะครับก็คือฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็คือฟังแค่นี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เป็นของตัวเองเลยคือเป็นไฮไลท์ของ
ครับ
Isuzu เลยนะคะแต่ว่ามีอีกคันหนึ่งใช่ไหมคะที่แบบ
ครับ ครับ
ไม่แพ้กันเลย
ครับก็คันนี้ก็จะเป็นแนวไลฟ์สไตล์ปิกอัพนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้เรานำรถมาแสดงค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ผมมีอีกคันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมอีกคันหนึ่งด้านหลังนะครับ
ไปเลยค่ะ นี่คือไฮไลท์อีกคันที่พี่ออยได้บอกมานะคะคือน่าสนใจมากเท่ดุดันมากๆเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่ออยสำหรับคันนี้
ครับคันนี้ก็ต่างกันก็คืออย่างแรกสีก่อนนะครับอันนี้เป็นสีเทา
ค่ะ
opaque นะครับแล้วก็เน้นการแต่งที่ค่อนข้างจะดูดุดันนะครับเหมาะสายลุยนะครับอันนี้นะครับก็อันนี้เป็นชุดแต่งของ Iron Man 4x4 นะครับก็จะมีตั้งแต่กันชนหน้านะครับแล้วก็จะมีตัวสปอตไลท์ต่างๆก็จะมีเสาตรงนี้นะครับอาจจะบางท่านก็อาจจะใช้ไว้กะระยะความสูงหรืออะไรก็สามารถใช้เวลาเราเข้าตึกเข้าอะไรอาคารต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ นอกเหนือจาก การตกแต่งที่ดูลุยแล้วเนี่ยอย่างที่บอกสมรรถนะตัวเครื่องยนต์เองนะครับรวมถึงระบบความปลอดภัยอย่างระบบ ADAS อะไรก็จัดเต็มเช่นเดิมนะครับก็เหมาะสำหรับหลายท่านที่เน้นอยากจะตกแต่งรถเพื่อเอาไปลุยหรืออาจจะเอาไปใช้งานสมบุกสมบันหน่อยก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมความสวยงามเช่นนี้ได้แบบเดียวกันนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยสนใจอยากจะมาชมรถ Isuzu ด้วยตัวเองเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะ
ก็จริงสามารถไปที่โชว์รูมและศูนย์บริการอีซูซุใกล้บ้านท่านได้นะครับก็มีอยู่ทั่ว ทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับก็สามารถพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายนะครับอยากจะตกแต่งรถหรืออยากจะได้รถมาตรฐานจากโรงงานก็สามารถพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดนะครับรวมถึงแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆที่ทางที่ปรึกษาการขายก็จะสามารถแนะนำให้กับทุกท่านได้นะครับตามความต้องการของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะก็อย่าลืมไปได้ที่ Isuzu ใกล้บ้านทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ออยมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราขอบคุณคะ
ครับ ครับขอบคุณครับครั่บสวัสดีครับ
ในช่วง News Update ขอพาทุกคนไปติดตามในศึก 2 ล้อชิงแชมป์โลกรายการ OR Thailand กลางปี 2023 ที่แข่งขันกันไปเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งนอกจากการแข่งขันสุดมันแล้วนะคะ นอกพื้นที่ยังมีการจัดกิจกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม Meet and Greet กับนักบิดชื่อดังนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรม Hero Walk ค่ะ ก็คือจะมีรันเวย์ให้นักบิดจากหลายค่ายหลายทีมเนี่ยมาเดินโชว์ตัวกันแจกลายเซ็นแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กับแฟนๆด้วยนะคะ บอกเลยว่าฟินกันสุดๆ เอาเป็นว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับสุดยอดศึก2ล้อรายการที่ใหญ่ที่สุดของโลก MotoGP รายการ OR Thailand กลางปี 2023 จัดขึ้นช่วงระหว่างวันที่ 27-29 ตุลาคม 2566 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีแฟนความเร็วหลายหมื่นคนเข้ามาชมเกมกันอย่างคึกคัก ภายใต้ความร่วมมืออย่างเยี่ยมยอดของทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ด้วยการผสมผสานด้วยหลากหลายกิจกรรม ทั้งกีฬา อาหาร วัฒนธรรม การท่องเที่ยว และวิถีชีวิตอย่างไทยครบทุกมิติ
เรามาครั้งแรกเราก็แบบเรายังไม่รู้ว่ามีงานตรงนี้อะไรเพราะว่าเรามัวแต่ไปตรง side stand อะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมีที่พักแบบ ที่รับรองแบบแฟนมอเตอร์สปอร์ตอะครับก็เลยแบบมันก็รู้สึกดีนะแบบ แต่ละบูธตามงานมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะอะไรเงี้ยผมก็โอเคนะผมก็รู้สึกดีแล้วแบบจะมาจัดที่ไทยทุกๆปีแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยยาวๆไปเลยครับแบบยังอยากให้ต่อสัญญาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแฟนความเร็วแห่ชมการแข่งขันและร่วมกิจกรรมที่อัดแน่นทั้งในและนอกสนาม โดยเฉพาะการจัดกิจกรรม Hero Walk ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัด MotoGP ด้วยการนำนักบิดเดินบนพรมแดง พบปะแฟนอย่างใกล้ชิด ทั้งขอลายเซ็นถ่ายภาพเซลฟี่ ซึ่งแฟนๆ MotoGP ที่เดินทางมาจากทั่วโลก ก็เข้ามายืนรอคอยกันเป็นชั่วโมงใน OR Pavilion ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดกิจกรรม
มาครั้งแรกก็ประทับใจครับคึกคื้นโอ้บูธเยอะแยะไปหมด อาหารก็มี แล้วก็ของขายก็เยอะแยะครับ
จริงๆมาครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันก็ทำให้เราแบบตื่นเต้นด้วย ดูมาแต่หน้าจอ แล้วมาเจอตัวจริงก็รู้สึกว่าเออเป็นวาสนาค่ะ <laughs> ที่ได้เจอ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Pit Lane Walk ชมการทำงานในพิทของนักแข่ง ชมรถแข่งตัวแรง เห็นการทำงานของทีมช่างและนักบิดระดับโลก ซึ่งทุกกิจกรรมได้รับความสนใจอย่างมากจนแน่นเต็มทุกพื้นที่
ดูเป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ รู้สึกตื่นเต้นทุกตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่2เลยครับ รอบนี้ก็ได้บัตร Grandstand มาก็รู้สึกโอเคครับ มันเป็นมุมมองที่มองได้เกือบทั้งสนามเลย ครับผม แล้วจะเห็นชัดมาก ก็อยากให้ทุกคนมาลองสัมผัส บรรยากาศจริงๆอะครับ ว่าเสียงหรือทุกอย่างบรรยากาศทุกอย่างมันดีมากครับ ดูในทีวีกับของจริงคนละเรื่องเลยครับ
และเมื่อเข้าสู่โปรแกรมการ qualify ของทุกรุ่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน นักบิดระดับพระกาฬของโลกร่วมดวลคันเร่งอย่างสุดมัน ตลอดทั้งวันแฟนความเร็วทั้งไทยและต่างชาติต่างทยอยเข้าสู่สนามหลายหมื่นคน ซึ่งผลการ qualify ในรุ่น MotoGP ปรากฏว่า ฮอเก มาติน ยอดนักบิด Spanish จาก Prima Pramac Racing สร้างผลงานสุดร้อนแรงทุบสถิติตลอดกาลของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ลงอย่างราบคาบ ด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 29.287 วินาที เฉือนลูก้า มารินี นักบิดอิตาเลียนจากมูนี่ VR46 Racing Team grid ที่ 2 เพียง 0.138 วินาทีส่วน grid ที่ 3 เป็นของอเลส เอสปาการโร นักบิด Spanish จาก Aprilia Racing Team ตามหลัง 0.174 วินาที ส่วนผลงานของนักบิดขวัญใจชาวไทยในรุ่น Moto2 ก้อง สมเกียรติ จันทราจากอิเดมิสึ Honda ทีมเอเชีย ปรากฏว่าเจ้าของหมายเลข 35 ทะยานคว้า grid ที่ 5 มาครองด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 35.788 วินาที ตามหลังเจ้าของ pole อย่างเฟมิน อัลเดเกร นักบิด Spanish จากเบต้าทูนสปีดอัพเพียง 0.417 วินาทีส่วนเปโดร อคอสตา เต็งแชมป์โลกจาก Red Bull KTM Ajo คว้า grid ที่ 2 ตามหลัง 0.177 วินาที ขณะที่ผล qualify ในรุ่นเล็กอย่าง Moto3 ปรากฏว่า เดนิส ออนจู นักบิดเติร์กจาก Red Bull KTM Ajo คว้า pole ไปครองพร้อมสร้างสถิติใหม่ด้วยเวลา 1 นาที 42.061 วินาที ด้านนักบิดไทยที่ลงแข่งขันด้วยสิทธิ์ wild card อย่างก้อง ทัชกร บัวศรีจาก Honda ทีมเอเชีย ได้ออกตัวจาก grid ที่ 27 ส่วนไอเดียกฤตพัฒน์เขื่อนคำจาก Yamaha Thailand Racing โบเอคว้า grid ที่ 29 ตัดกลับมาที่ส่วนโซนกิจกรรมก็ยังอัดแน่นเต็มตารางให้แฟนความเร็วพบกับความสุขกันแบบจุกๆ กับกิจกรรม Meet and Greet กับนักบิดดังหลังแข่งขันรอบ qualify ทั้งจาก OR Pavilion และจากค่ายรถจักรยานยนต์
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าน่าอิจฉามาก ๆ เลยค่ะ แฟน ๆ เนี่ยได้ใกล้ชิดกับนักบิดระดับโลกแบบนี้ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นกิจกรรมที่ Exclusive สุด ๆ ไปเลยที่มีอยู่ใน OR Pavilion นั่นเองค่ะ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดค่ะ เราจะนำไฮไลท์แล้วก็ผลการแข่งขันมาฝากกัน รวมไปถึงก้อง สมเกียรติ จันทราที่สามารถคว้าโพเดียม home race ได้สำเร็จ ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเลยนะคะ รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา4ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 วันนี้กล้วยขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ